นี่ครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง การดูพระหลวงพ่อเงินรูปหล่อพิมพ์นิยมเอนะครับ หรือรูปหล่อ ที่เล่นกันหลัก หลายหลายล้านนะครับ องค์นี้ดูง่ายครับดูที่วรรณะผิวพรรณแล้วก็ ลักษณะองค์พระนะจะสมบูรณ์แบบมากเลยครับองค์นี้ดูง่ายพระผ่านการใช้มาพอสมควรนะจมูกท่านก็จะลู่ไปหมดละนะ ดูง่ายนะจุดตำหนิ มีหลายจุดฮะให้ดูนะครับ มีหลายจุดให้ดูเลยนะ ผมจะชี้ให้ดูว่าดูตรงไหนแท้เนี่ยของแท้เท่านั้นนะถึงจะเป็นนะตรงนี้นะจะมีเนื้อเกินเชื่อมต่อนะตรงนี้นะถ้ามีนี่ถือว่า เป็นพระที่ดูง่ายจุดหนึ่งเลยนะที่คนโบราณเซียนรุ่นเก่าเขาเล่นกัน แล้วก็ตรงสังฆติท่านตรงนี้ก็จะยุบลงไปนะเป็นแอ่งไว้นะ มีหลายจุด เนี่ยตรงนี้ก็นิ้วมือท่านก็จะมาชนกันแต่ไม่ติดเลยทีเดียวนะจะมี เส้นเชื่อมต่อนะ ตรงนี้จะเป็นตาพระอินทร์นะครับตาพระอินทร์นะ คมกริบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิดเล็กๆ2จุด นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งมีเนื้อปูดขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้อันนี้ ปูดโดยธรรมชาตินะแต่ตรงนี้ต้องมีกลมๆเล็กๆตรงนี้อันหนึ่งนะ คือส่วนมากของแท้ก็จะมีจุดๆแบบนี้ที่เซียนเขาไม่บอกกันก็มีอีกนะครับนี่ครับตรงนี้ ก็จะมีเนื้อเกินปูดขึ้นมาอันนี้เป็นลูกเลยฮะตรงนี้ นูนขึ้นมาเลยนะครับนูนขึ้นมาเลยฮะ สังกตินี่จะไม่ตรงนะครับเนี่ยด้านเนี้ย ถ้าตรงนี่คือเก๊เลยฮะ แต่ดูลักษณะเป็นคลื่นเว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามาฮะช่วงเนี้ย ซีกเนี่ย แต่ซีกนี้ก็จะดูตรงหน่อยนะครับก็มีเว้าๆนิดนึง แล้วก็ผิวพรรณวรรณะองค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย 1,000,000% เลยครับ แท้ 1,000,000% เลย น้องเขา ให้ประมูลมาถือว่าเป็นโชคของผมนะครับที่ได้ท่านมา เป็นพระที่ดูง่าย ทองเหลืองก็แห้ง ทองเหลือง100 กว่าปีนะจะให้วาวอะไรไม่ได้นะ อันนี้ก็นี่ฮะคราบขี้เบ้าเต็มเลยฮะดูง่ายตรงนี้ดูง่ายมาก นะ เนี่ยลักษณะคราบขี้เบ้าเก่าฮะเนื้อเกินตรงนี้ก็มีนะ มีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยย้อยลงมาเหมือนกันมันหน้าแข้งอะ หน้าแข้งของแท้ต้องย้อยลงมานะครับจุดเนี้ย ถ้าของเก๊ส่วนมากจะนูนขึ้นมาแล้วตรงเป๊ะเลยไม่มีย้อยฮะ ตรงนี้จะมีรอย แต่จริงๆเนี่ยตรงนี้จะยุบไปหน่อยหายไปหน่อยเนื้อหายไป แต่ด้านนี้ยังอยู่การย้อยตัวยังมีมองให้เห็นอยู่นะครับ ของแท้ต้องมีการย้อยตัวตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อน เซียนเขาไม่บอกกันหรอกฮะ เขาดูตรงนี้เขาก็รู้แล้วเก๊แท้ครับ เขาก็ดูด้านหลังเนี่ยเขาก็ดูตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เขาก็รู้แล้วฮะ ว่าของท่านแท้หรือเปล่าฮะ แล้วก็อันนี้เรามาดูที่เขาส่องนี่เนี่ยเขาจะส่งเกี่ยวกับ มีแร่มีเม็ดทรายฝังในบ้างไหมที่เขาส่งกันนะฮะ ถ้ามีก็จะดูง่ายเข้าไปอีกจะแพงเข้าไปอีกฮะ เป็นจุดการันตีเลยนะเนี่ย จะมีเม็ดทรายฮะ เม็ดทรายเม็ดแร่ฮะฝังในเลย การหล่อโบราณนะฮะ ในตรงนี้ก็มีฮะ เป็นเม็ดแร่นะฮะฝังในอยู่ในเนื้อเลยนะตรงนี้ ฮะสองอันเลย องค์นี้พิมพ์ A นะครับแล้วก็ ราคาก็หลักล้านนะครับใครชอบก็ติดต่อมาได้นะฮะมาคุยกันนะ ผมก็อยากจะ ผมมีหลายองค์นะแต่องค์นี้เป็นองค์ที่สวยที่สุดเท่าที่ได้มานะดูง่ายที่สุดเท่าที่ได้มานะ รอยตาใบก็ดูง่ายฮะร่องรอยของการ ติดช่อชนวนก็ดูง่ายฮะ เนี่ยทองเหลืองเก่าแล้วมีเม็ดแร่นะฮะถ้าส่ององค์จริงจะเห็นเม็ดแร่ มีแร่ทรายฝังอยู่ในเนื้อเลยฮะตามรูตามอะไรเนี่ย เนี่ยครับของแท้ดูง่ายๆเลยนะ ผิวพรรณเนื้อโลหะนี่สำคัญนะของแท้จะต้องเป็นอย่างเงี้ยแห้งๆทองเหลืองแห้งๆครับ ถ้าเงาเงาวาวๆนี่น่ากลัวฮะ ฐานท่านก็ต้องหูคมกริบเลยครับของแท้เนี่ยสังเกตไหมเป็นฐานเขียงคมกริบเลยนะ ไม่มีมามนไม่มีมายึกยักนะ องค์นี้ผมเปิดไว้5 ล้านนะครับ ไม่ได้ถูกเลยนะครับนะ ถ้าใครเช่าก็ถือว่าโชคดีครับ ขอบคุณน้องมาก ที่ให้ที่ปล่อย มันเป็นโชคของพี่ครับพี่ดูเป็นน้องเขาดูไม่เป็นนะครับขอบคุณน้องมาก แค่นี้ครับ